โอ้ เบิ่งดูอย่า <coughs> ตอนกวน บ่ได้ โอ้โห โอ้โห <coughs> ใส่เบ็ดดึงเอา ดึงเป็นก็จั่งได้ ดึงบ่เป็นก็ขาดถิ่ม
วันนี้จะอ่อมปลาไหลครับ ปลาไหลใส่เบ็ดได้จากทุ่งนาครับ อันดับแรกเราจะมาตำเครื่องอ่อมก่อนนะครับ ก็จะมีพริก ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง กระเทียมครับ ตำเครื่องให้พอหยาบๆ นะครับ นี่ก็ถือว่าได้แล้วครับ เป็นสูตรลับจากทางร้านครับ ใส่น้ำมันพืชนิดนึงเพื่อที่จะคั่วให้เครื่องหอมครับ คั่วจนให้เกือบไหม้ครับ แล้วใส่ปลาไหลลงไปครับ เติมน้ำนิดนึงครับ รอให้ปลาไหลสุกครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ ผงปรุงรส แล้วคนให้เข้ากันครับ ใส่ผักลงไปครับ ยอดผักใสครับ หรือมะระขี้นกครับ ตอนนี้ก็สุกได้ที่แล้วครับ พร้อมเสิร์ฟครับ อ่อมปลาไหลใส่ผักใส่ครับ หรือใส่มะระขี้นกนะครับ ยอดมะระขี้นก พร้อมเสิร์ฟครับ อ่อมปลาไหลครับ ใส่ผักใส่หรือใส่ใบยอดมะระขี้นกครับ
โอ้ เบิ่งดูอย่า <coughs> ตอนกวน บ่ได้ โอ้โห โอ้โห <coughs> ใส่เบ็ดดึงเอา ดึงเป็นก็จั่งได้ ดึงบ่เป็นก็ขาดถิ่ม
จ้ำน้ำลงไป